สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดหย่อนโดยสถานการณ์วันนี้นั้นมีหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมรวมถึงเรื่องยืนไม่ยืนในโรงหนังนี่ก็ยังคงเป็นปัญหาคาราคาซังถามปมไหนจ้าตอนนี้นั้นเนี่ยก็ได้มีดาราหลายต่อหลายคนนะครับท่านออกมาแสดงจุดยืนว่าถ้าเกิดเหลือคนเดียวก็จะยืนในโรงหนังอะไรประมาณนี้และที่สำคัญนั้นเนี่ยทำให้ผมแปลกใจเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านหลังจากที่มีสื่อช่องหนึ่งนั้นเนี่ยได้นำเสนอเนี่ยคนไม่ยืนในโรงหนังสะเทือนถึงพรรคส้มอะไรประมาณนี้ก็ส่งผลให้ประชาชนทั้งหลายนั้นงงเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมแล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าวันนี้ก็ทยอยกันออกมาอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมสำหรับดาราดังต่างๆทั้งอุ๊หฤทัยครับท่านอ่าแล้วก็นกสินใจอะไรต่างๆนานานี้ก็ได้ออกมาลั่นนะครับท่านผู้ชมโดยที่สำคัญไปกว่านี้น่าจะเป็นอุ๊หฤทัยครับท่านโดยอุ๊หฤทัยลั่นพวกไม่ยืนในโรงหนังเนี่ยเป็นพวกต่างด้าวนะครับท่านผู้ชมอุ๊ประกาศก้าวครับท่านไม่ทนพร้อมเผยจุดยืนแม้เหลือคนเดียวทั้งโรงหนังเราก็จะยืนลั่นคนที่ไม่ยืนเนี่ยอาจจะเป็นต่างด้าวหรือเขาไม่ใช่คนไทยอะไรทำนองนี้ก็ที่น่าจับตามองนะครับท่านรวมถึงตอนนี้ได้มีการบอกว่ายืนค่ะและความคิดเห็นส่วนตัวอู้ว่าคนที่ไม่ยืนอาจจะเป็นคนต่างด้าวหรือไม่ใช่คนไทยอะไรทำนองนี้โดยหลังจากโพสต์ลงไปแล้วนั้นก็ได้มีคนก็มาแสดงความคิดเห็นอย่างมากมายก่ายกองนะครับท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านที่มันเด็ดที่มันโดนอยู่ตรงนี้ถามใครเหรอจ๊ะโอเด็ดนะครับท่านแต่ไม่รู้ว่าโอเด็ดตรงไหนถามทำไมเหรอจ๊ะเฮ้ยบอกว่าเป็นนางแบบชื่อดังนะเนี่ยแต่เราก็ไม่ค่อยได้ยินชื่อนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดชื่อดังแบบเออลูกเกดเมธานีอะไรประมาณนี้อาจจะเคยได้ยินชื่อแล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าโดยมีการโดนขุดนะครับท่านผู้ชม โดยสุดงงครับท่านโอเด็ดที่เขาบอกว่าเป็นอะไรวะเออนางแบบดังนะครับท่านแต่ว่าไม่รู้ว่าดังตรงไหนสงสัยผมอยู่ในพกในดอยครับท่านไม่เคยได้ยินชื่อเท่าไหร่สุดงงโอเด็ดเห็นคนไทยไม่ลุกยืนในโรงหนังลั่นคันมือแต่ไม่อยากทำเด็กอะไรประมาณนี้หลังจากผมได้เข้าไปส่องคอมเมนต์นั้นเนี่ยก็โอ้มีความคิดเห็นต่างๆนานานั้นเนี่ยบอกว่าสุดยอดเลยน้องโอเด็ดเนี่ยทำได้ดีมากพี่ชอบอะไรทำนองนี้แล้วอีกฟากหนึ่งล่ะอืมระวังเด็กจะสวนเอาอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเราก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรโดยลั่นว่าตัวเองหากมีโอกาสก็จะยืนทุกครั้งนะครับท่านอ่าแปลกตอนนี้ทำไมเหรอจ๊ะหันไปยืนตรงไหนก็ไม่ค่อยจะเห็นมีคนยืนอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมบางครั้งทนไม่ค่อยได้เว้ยเฮ้ยอันนี้ในคอมเมนต์เศร้าค่ะเออมี คันมือด้วยค่ะอะไรประมาณนี้แต่เดี๋ยวเขาจะหาว่าทำร้ายเด็กนะครับท่านผู้ชมก็เป็นปรากฏการณ์ที่ออกมาอย่างเรื่อยๆไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านว่าไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะครับท่านผู้ชมก็ต้องข้ามผ่านข่าวนี้ไปก่อนส่วนตอนนี้หลังจากทัวร์ลงไม่หยุดยั้งสำหรับใครลูกสุเทพนะครับท่านผู้ชมหลังจากออกมาจะ save สตรีอะไรประมาณนี้นะครับท่านต่อต้านความรุนแรงอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็เจอบกลายจุดซัดนั่นเนี่ยโอ้ยพวกสลิ่มกปปสนกหวีดนี้ตอนปี ห้าเจ็ด นะครับที่เป่านกหวีดไก่เทือกนี้โอ้ยสุดตีนมากเลยนะครับท่านในการฉายยิ่งลักษณ์อย่างนั้นในการตะเพิดยิ่งลักษณ์อย่างนี้แล้วก็มีอดีตนายกอยู่ตัวหนึ่งนะครับท่านได้ไปขึ้นบนเวทีนั้นเนี่ยบอกยิ่งลักษณ์เป็นอย่างนั้นบอกยิ่งลักษณ์เป็นอย่างนี้แล้วตอนนี้เป็นอย่างไรจ้าไร้ที่ยืนนะครับท่านผู้ชมหาที่ยืนไม่เจอกันเลยทีเดียวไม่รู้ว่าจะมีแต่ที่พื้นหรือเปล่าแต่อันนี้ลูกไอ้เทือกครับท่านโต้บอกรายจุดนั้นเนี่ยไม่เคยเหยียดยิ่งลักษณ์อืมแล้วก็ลั่นไม่กลัวทัวร์ลงร่วมแคมเปญหยุดความรุนแรงต่อสตรีอะไรประมาณนี้โดยเอกนัฏลูกไอ้เทือกครับท่านโวไม่เคยเหยียดยิ่งลักษณ์นะเนี่ยเฮ้ยประชาชนก็แห่ถามนะเนี่ยมันตรงไหนวะถามทำไมเหรอจ๊ะเห็นม็อบกบปสนกหวีดนี้โอ้ยมันเหยียดอย่างไม่หยุดยั้งหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้ก็กลายเป็นชนกลุ่มน้อยไปแล้วหรือไม่นั้นสำหรับไอ้เทือกนั้นก็น่าติดตามลูกเลี้ยงยังไม่เอาเลยนะเนี่ยเฮ้ยแล้วเมื่อไหร่ไอ้เทือกจะไม่เอาลูกเลี้ยงบ้างก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านเพราะที่น่าติดตามอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวโต้บอกรายจุดไม่เคยเหยียดยิ่งลักษณ์อะไรประมาณนี้ก็เป็นที่ทุเรศอัปปีอย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวตามที่ประชาชนทั้งหลายนั้นแถลงออกมาหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจส่วนตอนนี้มีอะไรกันอีกไหมจ๊ะ ดาราดังหลายคนครับท่านประกาศแสดงจุดยืนในโรงภาพยนตร์ลั่นใครไม่ยืนแต่เรายืนก็บอกก่อไปด้วยนกสินใจเต๋าสมชายเข็มกัดนะครับท่านผู้ชมหลายคนกันเลยทีเดียว แสดงความรักชาติรักแผ่นดินออกมาอย่างทันควันปั้นจันก็โพสต์ผ่านไอจีเป็นอีโมจิรูป แถบธงแดงขาวน้ำเงินนะครับท่านผู้ชมเต๋าสมชายก็รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์รักชาติศาสนาอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านก็ต้องข้ามผ่านข่าวนี้ไปก่อนนะครับส่วนตอนนี้ไม่รู้เป็นอย่างไรแล้วเว้ยเฮ้ยทัวร์ลงหม่อมเจ้าจุนเจิมยุคนนะครับท่านผู้ชมหลังโพสต์ถามนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติไทยเนี่ยทำเพื่อใครถามผมไหนผมที่มีการชูสามนิ้วอะไรประมาณนี้นะครับที่ในการแข่งที่บราซิลอะไรประมาณนี้ แล้วก็โวลั่นเว้ยเฮ้ยจะเอาใจใครเนี่ยชูสามนิ้วในสนามอะไรประมาณนี้ก็โดนโต้ไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมส่งผลให้จุนเจิมยุคนตอนนี้นั้นต้องออกมาขอโทษครับท่านแล้วก็รู้สึกว่าจะมีการลบโพสต์ไปแล้วหรือไม่ไม่อาจแน่ใจมาเร็วเค็มไวครับท่านหม่อมเจ้าจุลเจิมขอโทษเพียวอัชราพรนะครับท่านผู้ชมกล่าวหาชูสามนิ้วอะไรประมาณนี้โดยสมาคมวอลเลย์บอลนะครับท่านได้ยินเรื่องนี้นั้นถึงกับขั้นเกือบจะขำแทบฟันหลุดฟันร่วงกันเลยทีเดียวบอกว่าเลขสามเนี่ยที่ชูสามนิ้วที่ว่าเนี่ยหมายถึงว่าการวางเซตอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเป็นการเออดำเนินเกมนะครับท่านในการเล่นวอลเลย์บอลอะไรประมาณนี้หม่อมเจ้าจุนเจมก็ออกมาบอกครับท่านหลังจากที่ซัดนะเนี่ยเออจะเอาใจใครเนี่ยชูสามนิ้วจะรักใครก็หัดเก็บไว้ในใจอะไรบ้างและเป็นอย่างไรต่อจ้าตอนนี้ก็ออกมาชี้แจงนะครับท่านล่าสุดหม่อมเจ้าจุนเจิมโพสต์เฟซบุ๊กขอโทษแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยระบุว่าเป็นความผิดพลาดของผมเองที่ได้ตรวจไม่ได้ตรวจสอบให้ถี่ถ้วนต้องขออภัยเพียวอัชราพรคงยศด้วยนะครับอืมก็ลงชื่อหม่อมเจ้าจุนเจิมยุคนนะครับท่านผู้ชมอ่าแต่ก็ไม่ทันแล้วครับท่านถามทำไมเหรอจ้าทัวร์แห่ไปลงกันไม่หยุดยั้งเลยนะเนี่ยแล้วก็บอกว่าเนี่ยสำหรับสาววอลเลย์บอลนะครับท่านผู้ชม บอกว่าเออไอ้ที่ชูสามนิ้วเนี่ยก็เพราะว่าเป็นการเซตของการเล่นเกมในทีมนะครับท่านแล้วก็ไม่ได้ชูวันที่พิธาลิ้มเจริญรัตน์อะไรไปด้วยพวกนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านตอนนี้รู้แล้วว่าจะต้องทำอย่างไรนะครับท่านผู้ชมก็คือต้องขายน้ำพริกมันปูก่อนครับท่านโดยอันนี้น้ำพริกมันปูนะครับท่านผู้ชมกินกับข้าวนั้นอร่อยอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวถ้ากินเล่นๆนี่ก็อาจจะอร่อยหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจต้องลองทำดูควบคู่กับน้ำพริกกุ้งเสียบครับท่านโดยขนาดแบ่งบรรจุห่อละแปดสิบเก้าบาทสามห่ออ่าสองร้อยห้าสิบบาทครับท่านรวมกับน้ำพริกมันปูได้นะครับท่านผู้ชมปลาเกล็ดขาวอบกรอบทุเรียนทอดเอ่อขนุนทอดอัลมอนด์ก็มีนะครับท่านผู้ชมโดยขนาดแบ่งบรรจุห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่าส่งสี่สิบบาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีเพราะยังไม่ได้ทำครับท่านเคยทำแล้วโดนตีตกกลับมานะครับท่านวิบวับ Nut View โนสลิมนี่คือเสื้อนะครับท่านผู้ชมตัวสี่ร้อยบาทพร้อมส่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณมาณที่นี้อย่างไม่หยุดยั้งครับท่านและเป็นอย่างไรต่อจ้าสำหรับเรื่องถัดไปตอนนี้ไบร์ทชินวัตรจันทร์กระจ่างนะครับท่านผู้ชมหลังจากเป็นแกนนำม็อบราษฎรแล้วก็ตอนนี้นั้นก็ได้เปลี่ยนเป็นเอ่ออะไรวะเขาเรียกอะไรดีวะเนี่ยกูจะพูดยังไงดีวะอ่าก็ได้ไปอยู่กับกลุ่มเสื้อเหลืองเป็นไปที่เรียบร้อยแล้วก็ได้มีการโอดโอนนะเนี่ยบอกเนี่ยตอนนี้กองทุนราษฎรประสงค์ไม่ช่วยแล้วถามทำไมเหรอเออไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมด้านประชาชนก็เล็งว่าเนี่ยเป็นการย้ายค่ายไปแล้วเออจะไปช่วยทำไมก็แตกเป็นสองฝั่งสองฝ่ายไบร์ทชินวัตรครับท่านหลังจากเปลี่ยนเป็นเสื้อเหลืองเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมประกาศขอรับบริจาคค่าประกันตัวตัดพ้อกองทุนราษฎรประสงค์เนี่ยช่วยแต่ลุงอะไรประมาณนี้ครับท่านก็เป็นที่น่าจับตามองนะครับท่านผู้ชมโดยชาวเน็ตก็แบ่งเป็น สองสาม ส่วนนะเนี่ยบางก็บอกว่าเนี่ยน่าจะช่วยเขาต่อและอีกฝั่งหนึ่งเป็นอย่างไรโอ้อันนี้ย้ายค่ายไปแล้วไม่สมควรช่วยอีกนะครับท่านผู้ชมล่าสุดเจ้าตัวครับท่านทำอย่างที่ตัวเองเคยถนัดมาอย่างชั่วนาตาปีหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจปรากฏว่าศาลมีคำพิพากษาว่าผมกับลุงซึ่งเป็นตัวไบร์ทชินวัตรอะไรประมาณนี้เป็นจำเลยที่หนึ่งและตัวเขาเองเนี่ยเป็นจำเลยที่สองศาลมีคำสั่งให้เสียค่าปรับคนละ สองหมื่นห้าพันสองร้อย บาทแต่ปรากฏว่าผมแจ้งกับศูนย์ทนายว่ามันไม่มีตังค์นะครับท่านผู้ชมในการเสียค่าปรับเออและจะขอให้กองทุนราชประสงค์ช่วยได้หรือไม่ปรากฏว่าไม่มีการตอบรับใดๆทั้งสิ้นนะครับท่านผู้ชมส่วนตัวผมต้องถูกคุมตัวลงมาศาลมีคำสั่งไม่อนุญาตอะไรประมาณนี้ในการบำเพ็ญประโยชน์ตัวเขางงครับท่านกับกองทุนราษฎรประสงค์มามากอะไรประมาณนี้ยังจำได้ไหมอะไรนี้ก็ว่ากันไปครับท่านแล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าล่าสุดไบร์ทชินวัตรจันทร์กระจ่างครับท่านได้โพสต์อัปเดตอะไรวะเนี่ยขอขอบคุณพี่น้องพ่อแม่เออที่มีน้ำใจไหลหลังมาช่วยผมนะครับท่านผู้ชมในการเสียค่าปรับอดีตต่างๆนานาอะไรประมาณนี้โอ้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรวันนี้ผมรู้สึกซาบซึ้งใจอย่างรุนแรงอะไรประมาณนี้โดยเฉพาะพี่น้องฝ่ายรักสถาบันทุกกลุ่มเออ แล้วก็เดี๋ยวขอถึงบ้านก่อนจะอนุญาตชาร์จแบตนะครับท่าน ชาร์จแบตโทรศัพท์หลังจากนั้นจะไลฟ์สดเพื่อเปิดอกคุยกับพี่น้องอะไรประมาณนี้ก็ได้มีการแปะเงินหรือไม่นะครับต้องเติมหรือไม่เข้าไปด้วยสำหรับเรื่องอะไรขอรับเงินบริจาคครับท่านอันนี้ก็ต้องขอแถลงเรียนไขก่อนนะครับท่านผู้ชมว่าแจ้งมาจากมติชนออนไลน์ครับท่านต้องก็ต้องเปิดโชว์เลยนะเนี่ยถามทำไม เดี๋ยวจะหาว่าข่าวเท็จนะครับท่านผู้ชมไม่มีมูลก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านก็ต้อง let it be ข้ามผ่านไปก่อนนะครับท่านผู้ชมสำหรับเรื่องนี้ไม่รู้จะแหลงผือของจริงกันเลยทีเดียวครับท่านส่วนตอนนี้พีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคนะครับท่านผู้ชมอดีตเคยอกหักในการเป็นสสแล้วก็สอบตกหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจรอบที่แล้วแต่จำได้แม่นยำลงเลือกตั้งเป็นหัวหน้าประชาธิปัตย์นั้นเนี่ยก็แพ้อีกครับท่านคู่กับใครคู่กับหมอวรงค์นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ชูย่าเนเปียครับท่านกลับบ้านอย่างเดียวดายหลังจากสอบตกนะครับไม่มีคนเลือกกันเลยทีเดียวเลือกก็มีครับท่านโอ้คุยโม้คุยโตนะเนี่ยเนี่ยคนชอบเป็นแสนเลยเว้ยเฮ้ยแต่คะแนนไม่กี่หมื่นนะครับท่านผู้ชมไม่กี่ร้อยไม่กี่แสนแล้วเป็นอย่างไรตอนนี้ตอนนี้ก็เป็นหมอบนยอดดอยแล้วครับท่านล่าสุดลงจากดอยนะเนี่ยหลังจากโดนพิธาลิ้มเจริญรัตน์ฟ้องไป ยี่สิบสี่ล้านหกหมื่นสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาทหมอวรงค์ก็ดีใจนะครับท่านผู้ชมถามดีใจเรื่องอะไรตอนนี้ศาลยกฟ้องแล้วนะครับท่านผู้ชมและเป็นอย่างไรต่อไปจ้าหมอวรงค์ก็ขึ้นสู่ยอดดอยไต่อยู่บนยอดไผ่ไต่อยู่บนยอดไม้อีกหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจแต่อันนี้ครับท่านพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคนั้นเนี่ยสลาออกสสรวมธาตุรวมไทยขอทำงานเป็นเลขาฮิตเลครับท่านจนวินาทีสุดท้ายอะไรประมาณนี้เฮ้ยโดยตอนนี้ไอโบอาจจะรอยิ้มแล้วนะเนี่ยถามทำไมเหรอจ้ารู้สึกว่าไอโบเสกสกลนะครับท่านผู้ชมนักร้องเสียงดีทรพีเนรคุณมีหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจเคยบอกนะเนี่ยสำหรับนายจตุพรนะเนี่ยบอกว่าเนี่ยไอโบเนี่ยไปหลอกทักษิณเสร็จปุ๊บก็มาหลอกประยุทธ์ต่ออะไรประมาณนี้แล้วเป็นอย่างไรต่อไปจ้าก็โดนชาวเน็ตบางคนนะเนี่ยบอกโอ้เนี่ยขนาดไอโบยังหลอกทักษิณได้เลยส่วนทำไมตัวมึงเนี่ยเออฉลาดถามฉลาดยังไงโดนทักษิณหลอกตามที่มันกล่าวอ้างมาเลยทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมเราก็ไม่รู้ว่าจะพูดอย่างไรดีหิวแสงกระหายแฟดไม่หยุดยั้งอ่าก็ปรากฏว่าวันนี้และตลอดไปนายพีรพันธ์เคยประกาศไว้เมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดอะไรประมาณนี้ว่าจะไม่มีวันทิ้งประยุทธ์นะครับท่านและพร้อมจะทำหน้าที่เลขาไม่ใช่ประยุทธ์เนี่ยจนวินาทีสุดท้ายของชีวิตไม่ใช่ไม่ใช่จนวินาทีสุดท้ายของตัวไอ้ตู่อันไตอะไรประมาณนี้ในการทำงานและการทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีของคนไทยซาบซึ้งใจครับท่านประยุทธ์เป็นคนดีเหลือเกินสร้างคุณูปการให้กับประเทศมากมายส่งผลให้ผมนั้นเนี่ยต้องเข้า Google เลยนะครับท่านผู้ชมถามเข้าไปทำอะไรเข้าไปสอดส่องนะครับท่านผู้ชมว่ามันมีไอเดียระดับสมองฝังชิปมากขนาดไหนก็เยอะแยะมากมายก่ายกองสุดท้ายแห้วนะครับท่านผู้ชมเออไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรครับท่านรีบเปลี่ยนออกดีกว่านะครับท่านผู้ชมอ่านไปสองไพเบี้ยนิ่งเสียก็ไม่ได้อ่านอีกแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเสนียดจันไรติดมือนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะแหลงผือดีครับท่าน ส่วนตอนนี้กำลังเอ่ออีลุงตุงนางสังขยานะครับท่านผู้ชมนายเสรีวงษ์มณฑาตอนนี้ออกมาค้ำควรอีกแล้วนะครับท่านแต่ว่าไม่ได้ค้ำควรเหมือนกับวัดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมที่ตัวสูงๆอันนั้นไม่ใช่นะเนี่ยหลายคนก็ไปคอมเมนต์ทัวร์ลงเสรีวงษ์มณฑานะครับท่านบอกว่าเป็นนักวิชาการ เจ็ดสิบแปดสิบ ปีนี้โอ้ โอ้ยหลุดมาจากสงครามเย็นหรือเปล่าผมก็บอกว่าอย่าพูดแบบนั้นนะเนี่ยถามทำไมเดี๋ยวดรเสรีอ้าปากเอ้ยไม่ใช่โอ้ยตายแล้วมันยังไม่มีโดยนายเสรีวงษ์มณฑาครับท่านคำควรนะเนี่ยกรรมจริงๆคนไม่ได้เลือกพลอยซวยไปด้วยถามปมไหนจ้าอ่าน่าจะเป็นการแซะพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะเนี่ยถ้านักการเมืองไม่มาหาเสียงหลอกประชาชนถ้าประชาชนไม่หลงเชื่อนักการเมืองง่ายๆเพราะอยากได้สิ่งที่เขาหลอกกันว่าจะให้ให้อะไรมึงบอกมาเวรไม่ใช่โอ้ยสงสัยต้องให้แบบไอ้ประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมนายเสรีวงษ์มณฑานี้มันอาจจะชอบเนี่ยแรงงานอยากได้สี่ร้อยห้าสิบบาทจบปริญญาตรีอยากได้เงินเดือน สองหมื่นห้าพัน คนแก่อยากได้เดือนละ สามพัน คนพิการอยากได้เดือนละ สามพัน นอนติดเตียงอยากได้หมื่นหนึ่งคนมีลูกอายุไม่ถึงหกขวบอยากได้เงินเดือนละ หนึ่งพันสองร้อย ต่อคนหนุ่มๆไม่อยากเกณฑ์ทหารพ่อแม่ก็ไม่อยากลูกเกณฑ์ทหารอะไรประมาณนี้แฟนสาวไม่อยากให้แฟนหนุ่มต้องไปเกณฑ์ทหารมึงอยากก็ให้ลูกมึงไปเกณฑ์เดี๋ยวเว้ยเฮ้ยเสรีไม่รู้ว่ามันใส่เกลือกอะไรนะครับท่านผู้ชมเด็กๆอยากได้เสรีภาพทำอะไรตามใจทุกเรื่องเนี่ยเขาบอกว่าจะทำทันทีทำได้ในร้อยวันบ้างบัดนี้ชัดแล้วว่าทำตามสัญญาไม่ได้ต้องรอปีเจ็ดสิบโอ้บอกว่าทำตามสัญญาไม่ได้นี้ผมนึกถึงประยุทธ์ขึ้นมาเลยนะถามทำไมเราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นานสุดท้ายไม่นานของมันนี้โอ้ยไม่รู้ว่าโคตรพ่อโคตรมันหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมอยู่มา แปดเก้า ปีครับท่านไม่ตบไม่ตีก็ไม่ดีขึ้นเลยแล้วก็มันยังย้ำอีกนะเนี่ยสำหรับเท่าเสรีครับท่านคนหนึ่งหลอกคนหนึ่งโลภอะไรประมาณนี้ประเทศจึงเป็นเช่นนี้อ่าคนไม่ได้เลือกอย่างตัวมันเองก็พลอยซวยไปด้วยกรรมจริงๆนะครับท่านผู้ชมไอ้เราก็กรรมจริงๆเลยถามกรรมจริงๆเรื่องอะไรเรื่องที่ต้องไปเห็นดรตุ๊บเท่งไอ้ไม่ใช่เรื่องที่ต้องไปเห็นนายเสรีวงษ์มณฑานี้นะครับท่านผู้ชมออกมาเผยอปากอ้ากว้างไม่หยุดยั้งครับท่านกูว่าไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแล้วส่วนตอนนี้เปิดมาเจออีกอันหนึ่งอันนี้เอามาขยายความก่อนนะครับท่านหลังจากโอเด็ดอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเดือดครับท่านเกิดดราม่าเดือดเมื่อตอบคอมเมนต์ว่าคันมืออยากจะพบพระพบแพทย์ตบเด็กอะไรประมาณนี้แต่ก็กลัวว่าจะรังแกเด็กอะไรประมาณนี้โดยใจความบางช่วงบางตอนนั้นเนี่ยด้วยสัญชาตญาณหลังจากที่ตัวเขาเองเนี่ยก็ลุกขึ้นยืนตามปกติเลยหันไปสะกิดน่าจะเป็นสามีเขานะเนี่ยให้ลุกขึ้นแล้วก็หันไปเห็นว่าเฮ้ยห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะเนี่ยที่ไม่ลุกขึ้นงงค่ะงงบ้านเราเปลี่ยนไปแล้วจริงๆจากนั้นก็มีคอมเมนต์โพสต์เข้ามาถามเรื่องนี้นี่คือความเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดอย่างน้อย คนยืนน้อยลงมาจากเพื่อน ตัวเขาเองถามว่าเกิดอะไรขึ้นนะเนี่ยเรื่องวัฒนธรรมอะไรประมาณนี้ดราม่าคือโอเดตยอมรับว่าเห็นคนไม่ลุกเพลงสรรเสริญแล้วเศร้ามือก็คันด้วยอ่าเดี๋ยวแต่ว่าเขาก็จะหาว่าทำร้ายเด็กอะไรประมาณนี้นะครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านบางช่วงบางตอนหรือไม่ถ้าเกิดจำไม่ผิดนี้หาไม่เจอแล้วถามทำไมเหรอจ๊ะเอออยากจะตะโกนร้องออกมาดังๆนะครับท่านผู้ชมสำหรับเพลงสรรเสริญพระบารมีอะไรทำนองนี้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่นำมาแถลงเบื้องต้นครับท่านเพราะว่าเมื่อกี้ค้างคาคารากาซังไว้อ่าตอนนี้ก็ออกมาแสดงจุดยืนกันอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมเป็นจุดยืนอย่างแท้จริงกันเลยทีเดียวครับท่าน ก็ไม่รู้ว่าจะแหลงผือนะครับท่านผู้ชม Let it be ข้ามไปก่อนครับท่านส่วนตอนนี้อย่างที่แถลงเรียนไขไปแล้วนี้อูหฤทัยก็โดนทัวร์ลงนั่นลั่นพวกที่ไม่ยืนในโรงหนังก็เป็นพวกอะไรวะต่างด้าวนะครับท่านผู้ชมเขาอาจจะไม่ใช่คนไทยอะไรประมาณนี้แล้วผมก็เหลือเกินอีกแล้วถามยังไงเฮ้ยเปิดผ่านไปเห็นนะครับท่านผู้ชมเนี่ยก็มีภาพอูหฤทัยแล้วก็โคชโยธีผู้มีสัมพันธไมตรีเอามาอยู่ข้างกันใน Facebook ครับท่านแล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าทำไมหน้าเหมือนกันแบบนี้วะเนี่ยหรือว่าเราคิดไปเองก็ไม่อาจบอกได้นะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้อีลุงตุงนางสังกะขอบไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านแต่ที่แน่ๆน้ำพริกเนี่ยอร่อยนะครับท่านผู้ชมไม่มีลุงตุงนางสังขยาอย่างใดอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้เรื่องประธานสภานะก็ยังคงเวียนว่ายวกวนนะครับท่านกาลกระสังไม่หยุดยั้งส่งผลให้ชูวิทย์วิเคราะห์อะไรกันอีกว่าเนี่ยแผนร้ายลึกอาจจะได้เห็นงูเห่าล่อลวงก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านนะครับท่านตอนนี้ก็ออกมาอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวและมีอะไรกันอีกไหมจ๊ะโอ้ตอนนี้ก็มีพวกคางคกนะครับท่านผู้ชมคางคกนกเขาจุกรูยีหิวถามทำไมเหรอจ๊ะเนี่ยได้ออกมาอย่างนั้นได้ออกมาอย่างนี้ก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมว่าตอนนี้ไอ้คางคกสปายนี้จะเป็นอย่างไรแต่ไม่ใช่สปายไวคูลเลอร์นะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆตอนนี้พิธายังเชื่อใจเพื่อไทยไร้เงื่อนไขต่อรองยืนยันลงพื้นที่ไม่ได้เล่นเกมอะไรวะเออปลุกมวลชนนะครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้ทัวร์เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ทัวร์ไม่เกี่ยวครับท่านห้างแตกอีกครับครับท่าน พิธาลิ้มเจริญรัตน์นะเนี่ยพบแฟนคลับครับแต่ว่าไม่ไม่ไม่ใช่แฟนขับไล่นะก็ท่านผู้ชมแบบประยุทธ์นั้นไม่มีถามทำไมโอ้ยตัวมันไปที่ไหนเนี่ยแต่ก่อนนั้นเนี่ยผมก็ปวดใจแทนประยุทธ์เหลือเกิน one two three four five six seven eight nine ten ถามท่องเลขทำไมท่องให้ดูนะครับท่านผู้ชมว่านี่คือการอ่านอะไรวะท่องภาษาอังกฤษนะครับท่านผู้ชม one two three four five six seven eight nine ten แล้วมีอะไรต่อไหมไม่มีนะครับท่านนึกขึ้นได้ก็เอามาร้องให้ฟังเล่นๆห้างแตกอีกพิธาพบแฟนคลับครับท่านร่วมงาน happy อ่าอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมแล้วก็วัดก็แทบแตกอีกครับท่านพิธาควงปิติอ๋อหมออ๋องปฏิพัฒน์สันติพาดาครับท่านเรื่องนี้หมอวรงค์อาจจะเจ็บปวดเล็กน้อยถึงปานกลางแล้วเนี่ยเฮ้ยแฟนคลับหมอวรงค์หลงเข้ามาฟังนั้นเตรียมยาดมอมยาหม่องไว้ก่อนเว้ยเฮ้ยท่านอาจจะเจ็บปวดเล็กน้อยถึงปานกลางกันเลยทีเดียวถามปมไหนจ้าเนี่ยหลังจากรอบที่แล้วนะเนี่ยพ่ายแพ้กับหมออ๋องในการเลือกตั้งนั้นก็หนักพอแรงแล้วนะครับท่านผู้ชมมาวันนี้หมอวรงค์ต้องอยู่แบบนี้ถามทำไมสอบตกนะท่านคนเลือกน้อยเกินไปเนี่ยไม่ได้เข้าสภาทวงกกตเขาก็ไม่ให้เอ้ยสสก้าวไกลต้องเป็นของไทยภักดีอะไรทำนองนี้แล้วเป็นอย่างไรเนี่ยต้องดูคู่แข่งตัวมันเองนะเนี่ยเออในการที่จะได้ขึ้นเป็นประธานสภาว่าที่ประธานสภาหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจแต่ถ้าเกิดเป็นผมเป็นวรงค์นั้นเนี่ยผมจะต้องขึ้นดอยนะครับท่านผู้ชมไปเป็นหมอบนยอดดอยอย่างรวดเร็วกันเลยทีเดียวแล้วก็เอาปี๊บนะครับท่านผู้ชมมามุกปี๊บอีกแล้วครับท่าน บักบักบักปรินา มึงออกมานะเนี่ยใครจะเสนอชื่อประธานสภาเนี่ยเห็นธรรมนัสด่ามึงอยู่เอ้ยไม่ใช่มันยังไม่มีไปเคาะประตูนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ขอซื้อขี้ไก่เล่หลังครับท่านแต่ก็อาจจะต้องผิดหวังถามทำไมฟาร์มมาโดนปิดไปแล้วนะครับท่านผู้ชมเขาสนฟาร์มตอนนี้อีเอก็ไม่มีเขาให้สนฟาร์มอีกแล้วครับท่านส่วนวันนี้ถามทำไมน้องหนูเออกลืนน้ำลายบ่อยจังเลยบอกวันนี้ไม่ค่อยฟิตนะครับท่านผู้ชมไม่ได้ใช้ไดเกียวครับท่านไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนะเนี่ยอยู่ๆวันนี้ไข้มันก็มาขึ้นนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยหรือว่าเราจะไปเจออู้แวนโก้ถามเจอที่ไหนเนี่ยเจอบ่อยๆนะครับท่านผู้ชมปรับสภาพร่างกายยังไม่ค่อยชินครับท่านเห็นแล้วสยองพองก้าวเล็กน้อยถึงปานกลางแต่ที่แน่ๆไม่ต้องสยองหากอยากสั่งซื้อสินค้า add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้ครับท่านผู้ฟังที่เคารพจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับท่าน